เพื่อนเรามาป้ายยาค่ะทุกคนโอมเนี่ยขายดีมากทุกคนเราเห็นใครก็ซื้อเราก็เลยแบบอ่ะก็ต้องมาชิมแล้วป้าวันนี้ว่าจะรสชาติเป็นยังไงจะอร่อยเหมือนที่เพื่อนว่าไหมเราก็เลยแบบไปตำมาทุกคนแล้วเขาจะมีแบบให้เลือกรสด้วยนะแต่เราอ่ะเอาแบบรวมรสมาเลยซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมด5รสนะคะทุกคนมีสตรอเบอรี่มีองุ่นเขียวมีองุ่นม่วง มีมะม่วงนะคะแล้วก็มีพีชนะทุกคน องุ่นเขียวนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย มีความแบบเม็ดใสๆเนาะแบบเป็นเยลลี่ใสๆ เยลลี่ GUMMY คลาสสิกคือเขาอ่ะจะมีความแบบ หนึบๆอ่ะทุกคน มีความแบบหนึบๆแล้วก็ได้กลิ่นองุ่นได้กลิ่นองุ่นชัดมากองุ่นเขียวชัดมาก นี่รสพีชนะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แต่ว่ารสพีชอ่ะเขาจะไม่ได้ใสเหมือนสีเขียวเมื่อกี้เนาะ รสพีชเรารู้สึกว่า ตอนเคี้ยวอ่ะ เขาจะมีความ หนึบ หนึบกว่าหนึบกว่าสีเขียว นี่นะนี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะสตรอเบอรี่ นี่ สตรอเบอรี่ นี่สตรอเบอรี่เขาจะมีความใส แล้วก็หอมหอมทุกอันอ่ะทุกคน สตรอเบอรี่มีความ เหมือนองุ่นเขียวที่แบบเคี้ยวง่าย ต่อไปนี่นะคะ นี่มะม่วง นะจะเป็นแบบนี้ นี่นะ มะม่วงจะเป็นสีทึบ หอมหอมมะม่วง มะม่วง <laughs> มะม่วงที่แบบมะม่วงมะม่วงอ่ะ นี่อาจจะเป็นแบบนี้เลยองุ่นม่วง ลุ้นกันว่าจะเป็นแบบใสหรือทึบ อุ้ยหอม นี่องุ่นจะเป็นแบบใสนะชิม องุ่นม่วงเคี้ยวง่ายจริงก็คือองุ่นเลย แต่วันนี้ มีความแบบเคี้ยวหนึบ หนึบแต่ว่าเคี้ยวง่ายกว่า สองอันนี้ อันนี้เพิ่มระดับความหนึบขึ้นมาอีกนิดนึง วันนี้หนึบมาก พีชก็คือหนึบมาก ส่วนตัวแล้วอ่ะ ความชอบนะเราชอบความหอมของพีชมากเพราะแบบเขาหอมพีชแบบหอมหอมอ่ะ แต่อันอื่นหอมไหมหอมเหมือนกัน แต่ว่าพีชรู้สึกว่าแบบ หอมหอมมากกว่าเพื่อน ส่วน ความเคี้ยวง่ายเรายกให้3อันนี้ เพราะว่าเคี้ยวง่ายแบบเคี้ยวเพลินอ่ะทุกคน แต่ว่าถามว่าแบบมันหนึบแบบแข็งไหมมันไม่ได้แข็งนะทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะคือแบบมันกัดง่าย มันมีความแบบหนึบๆเฉยๆอ่ะแต่แค่ว่ามันหนึบกว่าอันพวกนี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมเพื่อนถึงซื้อมาทีละ1 กิโล เพราะว่ามันมีความเคี้ยวแบบเพลินแล้วเคี้ยวหนึบแล้วก็กินได้แบบทีละหลายเม็ดอะทุกคน